เปิดใหม่ยังครับ
ใช่ไม่ต้องเปิดใหม่เลย ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อแล้วปิ้งหมูปิ้งครับ
แม่แม่ทำอะไรอยู่
อ๋อปิ้งหมูปิ้งครับ
แม่ขายหมูปิ้งเหรอ
กำลังสดครับ
อ่าขายหมูปิ้งวันที่สอง
ครับ ต่าง
ยังมืดอยู่เลย
เดี๋ยววิธี
แฟนอ้ายก็ยังบ่มีหมูปิ้งคนหล่อไม่ลองง้อเข้านึ่ง คนงามก็บ่มีใจ
มัน
หมูปิ้งฮักข้าวเหนียว
อืม นี่หมูปิ้ง
ไม่
เออเอา
เป็นข้าวนึ่งหมู
วันแรกไม่ <laughs>
ปิ้ง ปิ้งหอนหอนลูกเจ้าออก
ไอ้เกมเกมสุกหรือยังหมูปิ้ง
อ๋อสุก
มาแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้ารายแรก
ฮะ สิบไม้ถึงเหรอ
ปิ้งหอนหอน
ไม่เป็นไรค่ะ
ลูกเจ้าออก หอน
ไม่เอาเอาสิบห้าไม้
โอ้โห
ก็โหนกอ่ะ
มันหนง
นั่นเรียกสลับกันทุกทีเลยไม่น่าไปเลยลูก
อ๋อมันน่าครับ
หน้าหนึ่งข้อหนึ่งอยู่
แม่นึงเขานึ่งอยู่เออเขานึ่งก็ไม่ได้ผมไม่น่าขัดใจไปเป่าไฟโว้ย